Airbnb พลิกหนี้บัตรเครดิตสู่จักรวาลพันล้านครับ เจ๊งไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบันไดสู่ความเข้าใจความต้องการจริงของผู้คนครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางธุรกิจถึงเจ๊งทั้งที่ไอเดียก็ดูดีมาก แต่บางคนกลับเจ๊งแล้วไปต่อได้จนกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกได้ วันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักเรื่องราวของ Airbnb นะครับจากจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าแทบไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงิน ไม่มีลูกค้า ไม่มีความมั่นใจจากนักลงทุน แต่แค่ 10 ปีให้หลังนะครับ พวกเขากลายเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยมูลค่ามากกว่า 75,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับ เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นแห่งความล้มเหลวกัน ย้อนกลับไปในปี 2007 ครับ Brian Chesky และก็ Joe Gebbia นะครับสองหนุ่มนักออกแบบอุตสาหกรรมที่ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ และไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าเช่าห้องนะครับในซานฟรานซิสโก ในช่วงที่มีงานประชุมใหญ่ของดีไซเนอร์ทั่วเมืองนะครับโรงแรมก็เต็มหมดทุกแห่ง พวกเขาก็เห็นโอกาส ถ้ามีคนเช่าที่นอนลมในห้องเรา แล้วเราก็จะทำอาหารเช้าให้ล่ะ ซึ่งไอเดียนี้กลายเป็นชื่อของแพลตฟอร์มครับ คือ Airbed and Breakfast แต่เมื่อทำเว็บไซต์จริงในปี 2008 ครับกลับไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครกล้ามานอนบ้านคนแปลกหน้า และไม่มีนักลงทุนที่จะกล้าลงเงินให้กับเขานะครับ โดยพวกเขาต้องหมุนเงินด้วยการรูดบัตรเครดิต และเขาก็ต้องขายซีเรียลกล่อง DIY ที่ออกแบบเองที่มีชื่อว่า Obama O เพื่อใช้ในการหมุนเงินให้กับธุรกิจครับ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญคืออะไรครับ หลังจากล้มเหลวหลายครั้งนะครับ พวกเขาเริ่มมองเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างธุรกิจก็คือ พวกเขาไปหาผู้ใช้จริง ไปถามเจ้าของบ้านว่าทำไมถึงไม่มียอดจองทำไมคนถึงไม่ไว้ใจครับ และพวกเขาก็ค้นพบว่าภาพห้องถ่ายนะครับ หรือที่พักไม่ดีคือปัญหาหลัก พวกเขาจึงตัดสินใจเช่ากล้องดีๆ แล้วก็ไปถ่ายภาพให้เจ้าของบ้านด้วยตัวเอง เพื่อสร้างความไว้วางใจ แค่เปลี่ยนแค่สิ่งเล็กน้อยๆนะครับ อย่างการถ่ายรูปที่ดูดี ยอดจองก็พุ่งขึ้นทันทีนะครับ และพวกเขาก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางแห่งนี้ครับ ความเข้าใจที่ทำให้ Airbnb นะครับกลายเป็นธุรกิจระดับโลกได้ ไม่ใช่แค่การทำให้คนเช่าห้องพัก แต่มันคือการสร้างความไว้วางใจ Airbnb นะครับไม่ใช่ขายแค่ห้องเท่านั้น แต่เป็นการขายประสบการณ์ที่ทำให้คนซื้อนะครับรู้สึกถึงว่าเหมือนได้อยู่บ้าน บรรยากาศท้องถิ่นและการเชื่อมต่อที่จริงใจด้วย จากนั้นพวกเขาจึงพัฒนาระบบรีวิวที่ทำให้ผู้เข้าพักรู้สึกถึงความปลอดภัย ระบบจ่ายเงินที่มั่นคง และวิธีการที่ทำให้เจ้าของบ้านนั้นกลายเป็นเจ้าของมืออาชีพ และตอนนี้นะครับเราลองมาดูว่าทำไม Airbnb จึงประสบความสำเร็จ เป็นการเริ่มต้นจากปัญหาที่แท้จริง พวกเขาไม่ใช่เริ่มจากแค่ไอเดียดีๆ แต่เป็นการเริ่มจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตประจำวันครับ อย่างที่ 2 คือลงมือทำเพื่อหาคำตอบ พวกเขานะครับไม่กลัวที่จะลงในพื้นที่เพื่อพูดคุยกับลูกค้า เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง และพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้ไปตามข้อมูลที่ได้มานั่นเอง อย่างที่ 3 คือ trust นะครับ คือ ความเชื่อมั่น ระบบที่ Airbnb สร้างขึ้นไม่ใช่แค่การขายห้อง แต่คือการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างเจ้าของบ้านและผู้เข้าพักนั่นเอง และวันนี้ครับ Airbnb ไม่ใช่แค่เป็นการเปลี่ยนการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ได้เปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจการเช่าพื้นที่ และการเชื่อมต่อกันในระดับโลกนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับ ถ้าธุรกิจของคุณไปต่อไม่ได้ คุณเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วพร้อมจะลุกขึ้นมาใหม่หรือไม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ หากคุณชอบเรื่องราวของเราอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สนับสนุนรายการโดยชีวิตตา ปวดเมื่อยนึกถึงชีวิตตา